สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามาทงไฮ่ทงนาครับ พามาเบิ่งดอกไม้สวยๆครับ ต้นเอื้องหมายนาครับ สวยๆ เอื้องหมายนาหรือว่าต้นเอื้องในภาษาอีสานครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับเด้อ เป็นไม้ที่กินได้ครับ โดย ใส่หน่ออ่อนของเขาครับ ลวกจิ้มน้ำพริกได้ครับ ดอกสวยๆครับ มีสรรพคุณทั้งยาสมุนไพรครับ ตำราพื้นบ้านไทยต้มน้ำดื่มครับ ใส่หัวเหง้าของเขาครับ ต้มน้ำดื่มเป็นยาสมานแผลภายในครับ เป็นยาบำรุงมดลูกครับ และก็ใส่หัวเหง้าของเขาครับ ต้มร่วมกับต้นตะไคร้ครับ เป็นยาแก้ไข้ครับ เสมหะ เป็นยาแก้การติดเชื้อ ในทางเดินปัสสาวะครับ เอื้องหมายนาครับ หรือว่าต้นเอื้องในภาษาอีสานของเราครับ ในภาษานครพนมก็เรียก ต้นเอื้องครับ เต็มคันนาเลยครับนี่ สวยงามครับ ลำต้นของเขาครับ นำมาย่างไฟคั่นเอาน้ำครับ ทำเป็นน้ำยาล้างแผล เป็นยาแก้แผลอักเสบครับ เป็นยาแก้บวมครับ ใบของเขาครับ ต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาแก้ไข้ครับ เอื้องนาหรือว่าเอื้องหมายนาครับ เป็นดอกไม้พันธุ์ไทยครับ สีดอกสีขาวครับ ปกติเราสิเห็นแต่ดอกสีแดงครับ อยู่ในกระถางดอกไม้นะครับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์หยังครับ แต่นี่เป็นพันธุ์ไทยแท้เลยครับ พันธุ์ดอกสีขาวครับ ต้นเอื้องหรือว่าต้นเอื้องหมายนาครับ หน่ออ่อนของเขาลวกจิ้มน้ำพริกได้เด้อครับเด้อ เป็นดอกไม้ประจำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับ มื้อนี้อีสานมาดาม มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จักดอกเอื้องนาครับ หรือว่าเอื้องหมายนาครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ